เรียกว่ามีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะคะสำหรับการทำ Mobile Alert ค่ะหรือว่าการแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินผ่านทางโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะแม้ว่าเมื่อวานนี้จะมีการพูดคุยกันนะคะในระดับรัฐบาลค่ะแต่ว่าถ้าถามกสทชแล้วเนี่ยตอนนี้กสทชก็บอกว่าต้องหาเจ้าภาพกันให้ได้ก่อนนะคะว่าใครจะเป็น Command Center ค่ะเพื่อที่จะได้มีคนทำหน้าที่ในการบัญชาการรวมถึงกำหนด message หรือว่าเนื้อหาที่จะต้องส่งแจ้งเตือนประชาชนด้วยนะคะว่าต้องใช้คำว่าอะไรหรือว่ามีเนื้อหาอย่างไรค่ะและยังต้องทันท่วงทีด้วย ส่วนการดำเนินการนะคะจะแบ่งออกเป็นสองเฟสค่ะ เฟสแรกนะคะ เอส เอ็ม เอส แบบเจาะจงพื้นที่เฉพาะโซนเนี่ยค่ะสามารถทำได้ทันทีนะคะ ส่วนเฟสที่สองค่ะเรียกว่าระบบ Cell Broadcast นะคะ อันนี้จะใช้ขั้นตอนประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ เพื่อที่จะให้กระจายข้อความสื่อสารต่างๆ ไปยังประชาชนได้พร้อมกันทั้งประเทศค่ะ
โจทย์ใหญ่ผมมองว่าเป็นสองเรื่องนะครับที่หนึ่งคือต้องมี Command Center ให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งรัฐบาลจะต้องกำหนดมาว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในจุดๆนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงไหนกรมไหนก็ตามนะครับกับโจทย์ที่สองคือ message ที่จะส่งออกไปเป็นทางการนะครับว่าผู้กำหนด message ที่ถูกต้องขึ้นมาว่าจะเป็นใครนะครับและเราและผู้ประกอบการก็พร้อมดำเนินการทันทีครับผม
ตอนนี้โจทย์เราคิดอะไรกันอยู่คะว่าแบบ
ผู้ที่จะส่ง message ที่ต้องเป็นผู้ที่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรที่สมควรที่ต้องส่งออกไปนะครับว่าเป็นภัยทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงจะต้องต้องการผู้ที่กำหนดทิศทางที่แน่นอนว่า message ที่ถูกต้องในการที่โอเปอเรเตอร์จะส่งออกไปจะเป็นยังไงเพื่อให้ประชาชนที่รับทราบนะครับ
แบบนี้นะคะ
กสทช.ก็มีหน้าที่ที่จะต้อง สั่งการนะครับขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการทุกคนนะครับให้ส่งข้อความหรือว่า broadcast ข้อความออกไปที่ถูกต้องให้กับประชาชน ทราบทั้งหมดครับ
เร็วที่สุดที่คนถามมาแน่นอนจะเห็นภาพกันได้เมื่อไหร่ชัดเจนเมื่อไหร่ที่ระบบนี้จะใช้ได้
ที่ที่เราคุยกันคร่าวๆเมื่อวานเนี่ยนะครับที่ท่านรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ไปก็ประมาณหกเดือนถึงปีหนึ่งนะครับในเฟสสองนะครับแต่ว่าเฟสแรกเนี่ยดำเนินการได้เลยครับ
ค่ะเฟสแรกจะต่างยังไงกับเฟสเฟสสอง
เฟสแรกเนี่ยเป็นเป็นระบบ เอส เอ็ม เอส นะครับซึ่งเป็นระบบเจาะจงพื้นที่ กระบวนการทำเนี่ยอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าจะต้องประมวลประมวลผลว่ามีหมายเลขโทรศัพท์ใดบ้างที่เกาะ cell site บริเวณนั้นนะครับแล้วเราจะถึงเรียงลำดับการส่งข้อมูลเข้าไปส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าไปนะครับแต่ว่าคนที่อาจจะกำลังเคลื่อนเข้าไปในบริเวณนั้นอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลไม่ทราบ message message อาจจะช้าหน่อยนะครับงั้นถือได้ว่าระบบ cell broadcast จะเร็วเพราะ cell broadcast สามารถที่จะยิงได้ทันทีเลยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ